ครับ ผมนายสุรชาติมาลาศรีผู้อำนวยการสำนักบริหารโครงการกรมชลประทานนะครับก็เรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ทั้งสื่อมวลชนส่วนกลางส่วนท้องถิ่นนะครับส่วนภูมิภาคแล้วก็ผู้บริหารของกรมชลประทานในพื้นที่นะครับก็อาทิเช่นผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาการพัฒนา ห้วยฮงไคอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับผู้อำนวยการโครงการชลประทานเชียงใหม่แล้วก็ผู้แทนสำนักงานชลประทานที่หนึ่งนะครับแล้วก็พี่น้องเกษตรกร ผู้นำกลุ่มชุมชนกลุ่มผู้ใช้น้ำแล้วก็ผู้นำอบทในพื้นที่นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขออนุญาตนำเรียนว่าในส่วนของโครงการศึกษา นะครับ การพัฒนาแหล่งน้ำลุ่มน้ำสาขา แม่น้ำปิงอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็จะมีอยู่สองหน่วยในพื้นที่ที่ปฏิสัมพันธ์กันมาเป็นอย่างดีนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ศูนย์ศึกษา การพัฒนาห้วยฮงไคอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับซึ่งซึ่ง มีพื้นที่ถือว่าเป็นโครงการย่อยที่ต้องดูแลอยู่ก็คือพื้นที่ของโครงการพัฒนาเบ็ดเสร็จลุ่มน้ำสาขาแม่น้ำปิงอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับก็จะมีคาบเกี่ยวอยู่ สองสาม พื้นที่ไม่ว่าจะเป็นอำเภอจอมทองอำเภอฮอดเชียงใหม่หรืออำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนนะครับในขณะเดียวกันก็โครงการชลประทานเชียงใหม่ก็จะมาปฏิสัมพันธ์ในส่วนของการเป็นผู้บริหารจัดการ แหล่งน้ำในพื้นที่ร่วมด้วยนะครับก็ก็กลับเรียนว่าในส่วนของการพัฒนาพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยก็จะมีพื้นที่ครอบคลุมหรือพื้นที่โครงการอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ไร่นะครับก็ครอบคลุมสาม สามอำเภอที่ผมกล่าวอ้างไปเมื่อสักครู่นะครับปัจจุบันนะครับการพัฒนาด้านการเกษตรขออนุญาตนำเรียนว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยก็จะเน้นเรื่องการเกษตรเป็นหลักนะครับการเกษตรเนี่ยก็จะมีสวนผลไม้เป็นสวนลำไยที่มากที่สุดนะครับรองลงมาก็เป็นสวนลิ้นจี่นะครับแล้วก็ มะม่วงแล้วก็ กรณีก็มีไร่นาสวนผสมอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ ในส่วนลำห้วยสำคัญต่างๆที่มีการพัฒนาและอยู่ในภายใต้การศึกษาเราก็จะมีลำห้วยสายสำคัญสำคัญอาทิเช่นห้วยเปยห้วยหนองสูนห้วยเขียวห้วยผีเสื้อห้วยคอควายห้วยปุ๊ห้วยน้ำอุ่นเป็นต้นนะครับอันเนี้ยเราเราก็นำเรื่องราวที่มีสภาพแหล่งน้ำในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยมาอยู่ในแผนหลักของการพัฒนาไปด้วยนะครับ แล้วก็ปัญหานะครับในพื้นที่เนี่ย ต้องนำเรียนว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างมีความสมบูรณ์ต่ำนะครับ แล้วก็มีสภาพป่าเสื่อมโทรมผสมกับพื้นที่เกษตรที่มีการบุกเบิกแล้วนะครับแล้วก็อาจจะมีสักร้อยละหกสิบนะครับหรือมากกว่าครึ่งเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์นะครับก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาที่ที่ที่นำมาวิเคราะห์แล้วก็มานำมารวบรวมในแผนงานที่เราจะพัฒนาเรื่องราวดังกล่าวนี้นะครับ วันนี้นะครับการพัฒนาของภายใต้แผนหลักเราทำทั้งสิ้น ห้า แผนงาน หลักๆแล้วครับก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแผนงานการปรับปรุงก่อสร้างอ่างเก็บน้ำแผนงานการปรับปรุงสถานีสูบน้ำแผนการปรับปรุงสภาพลำน้ำหรือแปรสภาพลำน้ำด้านท้ายอ่างเก็บน้ำแห่งต่างๆรวมถึงแผนบริหารจัดการแหล่งน้ำนะครับ และได้วางกรอบการพัฒนาไว้ทั้งสิ้น สิบ ปีใช้เงินงบประมาณประมาณ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ ล้านบาทเศษนะครับ คราวนี้ในส่วนของผลประโยชน์หรือสิ่งที่จะได้รับจากการศึกษาครั้งนี้นะครับก็จากการศึกษาล่วงเลยมาระยะเวลาเกือบสองปีนะครับปีเศษสองปีเนี่ยเราก็มองเห็นว่าสิ่งที่ปัญหาที่มีในพื้นที่นะครับก็สมควรจะได้รับการแก้ไขเรียงตามลำดับความสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็น อาทิเช่นนะครับอันที่หนึ่งเรื่องของแหล่งน้ำอ่างเก็บน้ำที่เรามีอยู่ สิบแปด แห่งนะครับอาจจะต้องปรับปรุงเพิ่มน้ำต้นทุนเข้าไปยกระดับเก็บกักตัวเขื่อนนะครับและมีการก่อสร้างมาอีกสามแห่งนะครับทำให้มีน้ำเพิ่มขึ้นอีกเก้าล้านลูกบาศก์เมตรเศษนะครับก็หมายความว่าน้ำที่มีอยู่เดิม สิบเอ็ดจุดสี่แปด ก็จะกลายเป็น ยี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรเศษนะครับพื้นที่รับประโยชน์จากประมาณ หนึ่งหมื่น ไร่ก็จะเพิ่มเป็นประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ไร่เศษนะครับ อันต่อมานะครับเราก็ต้องปรับปรุงเรื่องของสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้า สิบสี่ แห่งนะครับก็เพื่อให้ สามารถส่งน้ำให้ ครอบคลุมพื้นที่รับประโยชน์ได้ทั้งหมดนะครับแล้วก็มีสถานีสูบน้ำที่เราจะปรับปรุงพร้อมพัฒนาพื้นที่อีก สี่พันสี่ร้อยยี่สิบสาม ไร่นะครับ อีกอันนึงก็คือเรื่องสภาพท้ายน้ำของอ่างเก็บน้ำ ต่างๆที่มีอยู่ แปด แห่งเนี่ยอาจจะมีสภาพไม่สมบูรณ์นะครับเราก็จะมีการพัฒนาเพิ่มความจุแล้วก็ขุดลอกเพื่อระบายน้ำลงน้ำปิงให้เร็วที่สุดแก้ปัญหาน้ำท่วมแล้วก็ในขณะเดียวกันก็มีการพัฒนาอนุรักษ์ในส่วนของลำน้ำให้ยั่งยืนนะครับ ในส่วนของ ประโยชน์อื่นๆที่จะได้รับตามมาก็อาทิเช่นนะครับเรื่องของน้ำใต้ดินหลังจากที่เราวางโครงการเพิ่มน้ำต้นทุนให้อ่างเก็บน้ำต่างๆที่มีอยู่ สิบแปดบวกสามก็จะเป็น ยี่สิบเอ็ด แห่งเนี่ยก็น้ำต้นทุนที่มีอยู่ก็จะมากขึ้นน้ำใต้ดินก็จะมีระดับสูงขึ้นนะครับสิ่งที่ได้ตรงเลยก็คือว่าเกษตรกรสามารถนำน้ำไปใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่นะครับวันนี้เราจะเห็นว่าผลผลิตไม่ว่าจะเป็นลิ้นจี่ไม่ว่าจะเป็นลำไยไม่ว่าจะเป็นมะม่วงหรือพืช เกษตรผสมผสานต่างๆเนี่ยก็รอคอยน้ำอยู่นะครับหมายความว่าวันนี้การเพาะปลูกก็เต็มศักยภาพแต่สิ่งที่เจอมากๆเลยก็คือว่าเรื่องของปลายฤดูฝนตั้งแต่เดือน พฤศจิกาเป็นต้นไปจนถึงค่อนไปถึงเดือนเมษาเนี่ยจะมีปัญหาการใช้น้ำแม้กระทั่งเรื่องของระดับน้ำใต้ดินที่มีอยู่นะครับเคยขุดเจาะน้ำบาดาลแค่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เมตรวันนี้ขุดกันร้อยกว่าเมตรแล้วนั่นก็หมายถึงว่าความต้องการน้ำเนี่ย มีความต้องการค่อนข้างมหาศาลนะครับแต่ว่าเราก็พยายามพัฒนาแหล่งน้ำต้นทุนให้มากที่สุดสิ่งที่เกษตรกรจะได้รับจากการแล้วเสร็จของโครงการและก็การพัฒนา ที่กรมชลประทานได้วางไว้นะครับก็คือราษฎรทั้งสิ้นนะครับ สิบหก หมู่บ้าน สี่ ตำบลในเขต สาม อำเภอเนี่ยก็จะมีรายได้ต่อครัวเรือนเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งแสนห้าหมื่น ไร่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ต่อปีต่อครัวเรือนนะครับ ก็จะเพิ่มเป็นประมาณ สอง เท่าเลยนะครับ ก็คือประมาณสัก สามแสนหนึ่งหมื่น บาทต่อปีนะครับ จากปริมาณน้ำที่พอเพียงแล้วก็มีการพัฒนาส่งเสริมการเกษตรรวมถึงการส่งเสริมอาชีพ ให้เพิ่ม productivity ภายใต้พันธุ์ภายใต้ เรื่องของการจัดการการภายใต้เรื่องการจัดการฟาร์มนะครับ และก็การจัดการการใช้น้ำอย่างยั่งยืนนะครับ ท้ายนี้นะครับก็เรื่องระบบนิเวศนะครับ ก็จะต้องควบคู่กันไปด้วยนะครับ เราเราก็จะมีป่าต้นน้ำจากการมีน้ำมากขึ้น น้ำต้นทุนในป่ามากขึ้น ก็จะทำให้ความชุ่มชื้นในพื้นที่ป่าแล้วก็นิเวศสามารถปรับสภาพให้ สอดคล้องกับสภาพการเกษตรที่มีอยู่ในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็หวังว่าในช่วงของการพัฒนางานดังกล่าวนี้ก็ทางพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ คงจะต้อง มองในเชิงหลายมิติที่การพัฒนาของกรมชลประทานได้วางไว้นะครับ เราก็อาจจะ มองว่ามอตโต้ของโครงการนี้นะครับ หากมีน้ำเกษตรกรก็มีเงินเป็นเงาตามตัวนะครับ ก็หวังว่าสิ่งที่กรมชลประทานทำไว้นะครับ ก็คงเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรและประชาชนในพื้นที่ให้มีน้ำการด้านการเกษตรน้ำอุปโภคอย่างเพียงพอและยั่งยืนต่อไปครับ ครับ ขอกราบขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ